สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันค่ะ หายหน้าหายตาไปหลายวัน เพราะว่าคุณย่าได้เสียค่ะ แม่ของพ่อบ้านเนาะเพิ่งเสร็จ เมื่อวานนี้เองค่ะ วันนี้ เนี่ยค่ะ มา ปั๊มน้ำรดทุเรียนค่ะพ่อบ้านเป็นคนปั๊มเนาะแม่บ้านมาเปิดใส่ค่ะ เปิดเป็นแถวเนาะ คุณพ่อบ้าน ไปใส่ปุ๋ยข้าวค่ะ ก็เลย มาเปิด เนี่ยค่ะตามแถวเขาจะทำอะไรนะคะไว้เนาะเปิดเป็นแถว แกบอกว่า ปล่อยนานๆ ให้มันเปียกชุ่มฉ่ำค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ พามารดน้ำทุเรียนกันนะคะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน ทุเรียนหมอนทอง ค่ะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งแป้นเราธรรมดานี่นะคะ อันนี้เป็นมะยงชิดค่ะมะยงชิด มะยงชิดนี่คนที่เขาปลูกเขาก็บอกว่าให้น้ำก็ได้ไม่ให้น้ำก็ได้ แต่เราเนาะเราได้ปั๊มแล้ว แล้วก็มันแถวเดียวกันเราก็ได้ให้น้ำ มะยงชิดนี่ดีอย่างหนึ่งเขาบอกให้น้ำก็ได้ไม่ให้น้ำก็ได้ ไม่เป็นไร อันนี้สปริงเกอร์อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น มัมเบอรี่หลานสาวตัวน้อยชอบมากค่ะเนี่ยค่ะมัมเบอรี่ น้องมินจูชอบมากค่ะ กำลังเป็น ลูกเนี่ยค่ะ กำลังเป็นลูกเนาะเนี่ยค่ะ นานเหมือนกันกว่าเขาจะสุกนะคะ ชอบมากเวลามาเดินในสวนนี่ต้องเก็บให้เขาค่ะ ดู พ่อบ้านก็เจาะเนาะเจาะให้มันแบบน้ำเปียกให้ทั่วถึง แกลองใช้สปริงเกอร์หัวเดียวแล้วมันเปียกไม่ชุ่มค่ะ เปียกไม่ชุ่มฉ่ำเปียกไม่ทั่วถึง แกก็เลยต้องทำแบบนี้ ทำไป คิดได้ยังไงก็ทำไปค่ะคุณผู้ชม นะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้ก็มา ช่วยคุณพ่อบ้าน ทำงานในสวนบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือว่าแม่ฟอร์จูนเข้ามาเนาะเขายังไม่กลับ เขาก็อยู่กับลูกเขา ค่ะ มาเปิดน้ำใส่ทุเรียน บรรยากาศยามเย็นค่ะคุณผู้ชม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ จะสิ้นเดือนแล้วก็จะสิ้นปีแล้วล่ะค่ะ เหลือไม่กี่วันก็สิ้นแล้วค่ะ สิ้นปีเนาะ ค่ะ ก็ขอไอ้สิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งไหนที่มันร้ายๆ ปีที่ผ่านมาก็ให้มันหมดไปในภายปีนี้เนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆ รับแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ป้าบัวปีนี้ป่วยบ่อย เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละค่ะ ป่วยบ่อย นี่ก็ไอค่ะ อันนี้ก็มะยงชิด มะยงชิดต้นนี้อร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังเป็นดอก อันนี้ผักเชียงดาค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดของเขา ไปแกงเลียงปลาย่าง ไปลวกกับน้ำพริก แล้วก็ลวกกินกับตำมะม่วงค่ะ อร่อย ต้นหมากเม่าค่ะ ปีนี้ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ หมากเม่า หมากเม่า เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ยามเย็นค่ะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ เนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ คลิปสั้นๆ นะคะ อันนี้คือทุเรียนมูซานคิงค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็น ลองถ่ายแนวตั้งดูค่ะคุณผู้ชม วันนี้ถ่ายแนวตั้ง ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยค่ะ ที่แวะเข้ามารับชม ขอให้สุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุขในวันปีใหม่กันทุกๆ คนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ